แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นศิษย์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจอาจารย์วอก็คนตาม6 ล้านกว่านี่เอามาให้คน6 ล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันศิษย์ ก็ตอบกลับเขาเหมือนกันนั่นแหละก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะ
อื
ก็พูดมาแล้วอร่อยจนลืมกับวัดก็พูดมาแล้วแล้วก็ยังซ้ำมาพูดอีกว่าล่าสุดก็ยังมาพูดอีกว่าถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องดิไอคอนแล้วแหละ
ม โอ้ใช่
ท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูดนั่นแหละควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง ไม่ต้องมาพูดสมบัติสำนวนหรอกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบกัลยาณมิตรเลย แล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาดิฉันก็พูดไปแล้วดิฉันไม่อยากจะพูดฉันก็อุตส่าห์ปกป้องท่านดิฉันก็บอกว่าการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำและมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
จริง
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง ท่านก็ไม่ได้ต่างจากพี่หนุ่มหรอกท่านวอท่านไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องท่านไม่เป็นพระ
ใช่
ถือบาตรออกไปขอข้าวคนอื่นกินมาพูดเรื่องธุรกิจมีความรู้เรื่องธุรกิจเหรอ หรือว่าเคยทำธุรกิจถึงมีความรู้เรื่องหรือว่าลึกๆท่านเคยทำธุรกิจหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถามนะคะไม่ใช่ยืนยันข้อเท็จจริง
แล้วข้อที่ไม่น่าพูดเนี่ย
ท่านไม่ใช่ท่านเป็นพระท่านไม่เคยทำธุรกิจท่านจะไปสู่รู้ดีเรื่องธุรกิจได้ยังไง สอนเป็นเรื่องเป็นเรื่องแหมไปบอกไปว่าคนเวลาโง่เวลาจนมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่จะจนแต่เวลาจะขยัน ไม่มีเหตุผลที่จะขยันไม่ยอมมาเข้าสัมมนา สรุปก็คือคนที่ฉลาดต่างหากที่ไม่ไปสัมมนากับอีบริษัทนั่นแล้วมันไม่โดนโกงเงินนั่นน่ะ ตกลงใครฉลาดระหว่างท่านที่ไปนั่งเทศอยู่บนนั้นกับสัมมนา กับคนที่เขาชาวบ้านที่เขาทำมาหากินสุจริตแล้วเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของดิไอคอนนั่นน่ะ ที่เขาไม่ต้องไปหมดเงินหมดทองไปตุนอาหารเสริมไปตุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นมาแล้วสุดท้ายก็แดกไม่ได้เงินก็ไม่ได้ ประเด็นปัญหาคือดิฉันไม่ว่าเลยเวลาที่ท่านจะป้องอะไรพวกเนี้ย
จริง
คำถามคือท่านไปบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาพาท่านออกจากวัดอ่ะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่ดาราไม่มีเงินมีทองทุกคนสามารถไปดึงมือคนอย่างววชิระเมธีออกมาฉันข้าวที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวดิฉันจะให้อีคงอีคำที่มันอยู่แถววัดที่เชียงรายนั่นน่ะนิมนต์ท่านท่านจะไปไหมมีคิวให้ไหม
ไม่มา
ถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะ คนแบบววชิระเมธีจะไปไหมถ้าไปถ้าไปเดี๋ยวกูจะให้อีแก้วอีคำไปนิมนต์ ฉันข้าวแบบไม่ต้องใส่ซองอย่างเงี้ยให้กินข้าวเฉยๆแล้วมาเทศโปรดอย่างเงี้ยมาไหม